วันนี้ผมจะมาสอนลูกที่ทำแต้มง่ายที่สุดวิธีรับลูกเสิร์ฟ
วิ ไม่ว่าจะสำหรับมือใหม่หรือมือโปรรับเสิร์ฟแทบจะสำคัญที่สุดสำหรับการตีคู่เลย
เสิร์ฟ
และนี่คือการรับเสิร์ฟที่ผิดวิธี การรับเสิร์ฟที่ดีเนี่ยคือเราจะต้องเป็นฝ่ายบุกเขาได้ก่อน ถ้าเรารับผิดวิธีแล้วเจอคนเขี้ยวๆหน่อยเนี่ยเรารับไปเนี่ย เปี้ยง เราก็จะโดนคู่ต่อสู้อัดแบบนี้ เรารับผิดไปอีกโดนอีกเปี้ยงหนึ่ง
โอเคแล้ววิธีรับลูกเสิร์ฟที่ถูกต้องเป็นยังไงล่ะมาดูกัน
การรับเสิร์ฟที่ถูกต้องเนี่ยเริ่มจากการวางขาก่อน เราจะใช้ขาข้างที่ไม่ถนัดอยู่ข้างหน้า เช่นเราตีมือขวาเราจะใช้ขาซ้ายยืนอยู่ข้างหน้า เรื่องที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือจุดกระทบลูก คือเราจะไม่ยืนอยู่กับที่เราก็รอเขาเสิร์ฟมาแล้วก็ลูกตกแล้วเราก็งัดขึ้นไป เราจะต้องก้าวเข้าไม่ว่าจะขาซ้ายหรือขาขวาเราก็ก้าวได้ทั้งสองขา แต่แค่ความหมายมันต่างกัน ถ้าเกิดก้าวขาขวาเนี่ยเราอยู่หน้าต่อง่าย แต่ก้าวขาซ้ายเนี่ยเราอาจจะดักลูกที่เขาตีมาได้ต่อเลย พยายามเข้าไปหาลูกตอนที่ไม้อยู่เหนือเน็ตแบบนี้ เราจะได้เลือกตีอะไรก็ได้
โอเค basic ของการรับเสิร์ฟก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีที่ถูกต้องกัน
วิธีรับลูกเสิร์ฟที่ได้เปรียบก็จะมีประมาณนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนด้วย
ไปละ bye